2เฮ้ย11ชื่ออะไร
11ใคร
นี่สีแดง
ก็ไม่ดีแล้วลูกนี้มาแล้วก็ตัดมาบอลยาวๆมาลูกนี้โฟโนมาแล้วโฟแล้วก็โฟโนตัดหลังมาลูกนี้ เดี๋ยวพอตีกลับมาให้ท่านเจ้าฟุกเอาเราเล่นมาอยู่ด้านโฟโนโฟโนตัดมากันนั่นเจ้าฟุกเคเอสเจ้าฟุกเคเอสโตโนลูกนี้โฟแล้วก็โฟโนแล้วก็จะฟุกชิง1-2กับเจ้าเติ้ลได้หรือเปล่าแล้วก็พลิกมาแล้วก็โฟแล้วก็โฟโนโฟโนเคเอสลูกนี้ใส่ซ้ายแล้วก็พับพับพับแล้วก็แหวกมาแล้วก็ทำชิงกันทางด้านโฟโนครับ แล้วก็พอลงวิชาไปแล้วก็โปโนใส่ซ้ายแล้วก็ยังไม่ได้โอ้โหสกัดจากเส้นเลยแล้วคืนกลับมาอยู่ในโฟโนโฟโนโฟโนคืนกลับตบกลับมาตรงนี้ฟีฟ่าครับ ฟีฟ่าไปทางด้านโฟโนครับ แล้วโฟโนครับลูกนี้ล็อกขวามาปิดมาแล้วก็เป็นทางด้านเคสไหลบอลออกไปด้านขวาตัดบอลได้เคสลูกนี้ปิดมาโฟโนเคสโฟโนงัดมาแล้ว go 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 เอาครับโอ้โหเคสครับไล่มาเป็น1-3ครับ เอาโผล่ปีฟ้าหลุดเดี่ยวมาเลยแล้วก็โปโน่โอ้โห ตบกลับมาโพแล้วก็โฟโน่โฟโน่ลูกนี้โหจะเทินตัดเข้าในมาลูกนี้เอาแล้วพิงได้ด้วยโฟโน่โฟโน่ไหลบอลออกมาด้านซ้ายได้หรือเปล่าฟีฟ่าโฟโน่ฟีฟ่าโฟโน่ฟีฟ่าเคสไหลมาโฟโน่ฟีฟ่าโฟโน่ตัดเข้าในมาลูกนี้บอลมันผ่านกลางมันขายังได้ดูซ้ายขวาโอ้โห เคสปาดเข้ากลางมาลูกนี้โอ้โห ยังไม่ได้เดี๋ยวตบมาลูกนี้ฟีฟ่าโปโนมาอยู่ที่
ไม่มีพื้นที่สำหรับผู้แพ้ครับในรอบ8ทีมสุดท้ายแพ้ตกรอบเลยแต่รอบนี้ถ้าเสมอกันจะยิงจุดโทษ3คนตัดจาก6คน
โอ้โหเจ็ดลูกนี้โอ้โหมันพักนานมะเนี่ย โอ้ไหลบอลมาไม่ดีแล้วตอนนี้แล้วจะแก้เพี้ยนเฉยเลย
เฮ้ยมาแล้วเคสเมเจ็ดปัดแล้วก็ยังได้
ซ้ายตีบอลออกมาด้านขวาอยู่ที่หมายเลข10ซ้ายหมายเลข10ตีบอลหมายเลข7เข้ากลางมาแล้วก็ไม่ดีมาแล้วแล้วก็ตัดบอลกลับมาลูกนี้ของนักเคแล้วก็เคสครับ
ไปกับธนาคารเคผู้สองแหวกเข้ากลางมาแล้วไหลออกมาทางขวาปาดเข้าไปสองตัว
โก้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  เฮโรโด เฮโรโด เฮโรโด
มันน่าจะเต็มที่
ครับ
เพราะว่าผมอยากเห็นบรรยากาศดีๆแบบนี้โอ้โหแล้วก็เหลือเชื่อครับว่าวันนี้เด็กตัวเล็กๆแบบผมจัดบอลมีกองเชียร์แบบนี้ให้กับลูกๆหลานทุกท่านขอบคุณมาก
โอ้โห
โอ้โหนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสีสันที่ผมได้กำไรกลับไปนะ
ครับโอ้โห
ป๋ากับทางด้านของกิตสินแล้วก็ยัดโอ้โห ทำไมตามช่องช่างง่ายได้เหลือเกินแล้วก็ หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ
ครับโอ้โยกมาลูกนี้อยู่ที่หมายเลข7ครับและยกบอลเปลี่ยนแกนข้ามฟากมาแล้วดูการเอาบอลลงแล้วดูซ้ายก่อยมาลูกนี้โอ้โห โอ้ยังไม่ได้เลยลูกนี้ โอ้
หลอกจะยิงเข้าสามเหลี่ยมเลยนะลูกนี้นะเจตนาเหลือแดกเลยโอ้โห
ผู้เล่นหมายเลข10ครับไม่ธรรมดาอีกหนึ่งท่านครับของทางด้านเคสฟุตซอลครับพี่เนครับโอ้โหแล้วก็หมายเลข7ลูกนี้จิ้มทีเดียวแล้วโก้
ก็ไปต่อไม่มาได้มันเป็นซ้ายไม่ดำขวายังไงยกนี้ลื่น
ทีกว่าครับโอ้โดยสกอร์ที่ตามหลังอยู่ของทางด้านวัดเป็น2ตุงจะได้หรือเปล่าแต่เข้าในมาลูกนี้ก็ได้เคฟุตซอลแล้วหลุดมาเป็นแผงปลาหมึกเลยแล้วก็โก้ โอ้โห โอ้ สิ่งระวังแล้วก็มาดีโอเคตัดมาแล้วหลุดมาลูกนี้เค มาแล้วมุรตินบอกว่าให้ลุกมาแล้วก็3-1ไหลมาโก้ โก้โก้ โอ้ นี่ครับไม่มีเสียงนกหวีดครับไปหยุดเล่นกันเองครับโอ้โห
แล้วลูกนี้เพื่อสินก็อยู่ที่เกิดเหตุ
ใช่ครับ
แล้วก็บอกให้น้องลุกขึ้นมาด้วยนะ โอ้โหเอาครับ กูดูอะไรอยู่วะเนี่ย โคตรมัน
แล้วก็ หมดเวลา เป็นทางด้าน KS ฟุตซอลเอาชนะทางด้านสิงห์ข้างวังมาได้4-2 ครับ
ประตูต่อ 2
โอ้เข้าไปรอบลอง ผู้รักษาประตูยังอ่านบอลได้ดีเอาแล้วหลุดมาแล้วของด้าน KS ฟุตซอลแล้วก็พับโอ้โห มาจังหวะ2เอายังเก็บตกได้แล้วใส่ขวาลูกนี้แล้วเรียบร้อยเลยโอ้โหสั่นมาลูกนี้ขอมาอยู่ที่นั้นหมายเลข10แล้วพลิกออกมา โอ้หมายเลข7ครับโอ้เล่นดีหมายเลข7แล้วก็เทิร์น KS คืนกลับมาอยู่ที่ทางด้านซ้ายหมายเลข10แล้วไม่ธรรมดาเหมือนกันแล้วเรียบเรียบ เอาแล้วเป็นการขอทางมาครับโอ้โหของทีมงานอย่างสมหวังสาวจูเนียร์ครับ โอ้ผู้ปกครองครับเอากองมาด้วยเฉยเลยครับเข้ากลางมาเอาแล้วเก็บบอลลูกนี้ไม่ดีแล้วตัดบอลไม่ได้ครั้งนึงเคเอสเราหลุดมาลูกนี้จิ้มแล้วเรียบมาในเคเอสไหลเข้ากลางมาแล้วเหยียบคืนใส่ขวาเรียบ
ไม่กลัวตกเลย
เอาครับ
แปดขยโยกมาทางด้านของตัวเป้าแล้วให้มาที่หมายเลข
ขออภัยด้วยครับ แล้วโยกตัดโอ้โห ครับ โอ้ยหมายเลข10ครับ แล้วมาได้แต่จับบอลยาวไปจังหวะ2น้องคลิตได้หรือไม่ได้น้องคลิต เคเอสยกบอลยาวๆมาลูกนี้แล้วก็ตบบอลมาเรื่อยๆลูกนี้ตีบอลออกไปด้านขวา แล้วโยกตัดเข้าในมาลูกนี้เคแล้วก็เคเอส แล้วลูกนี้ใส่ซ้ายมาก็ยังไม่ได้ เอาคืนกลับมาเอาด้านเคเอสครับ อยู่ที่หมายเลข10ครับแล้วก็ตัดกลับมาลูกนี้เคแล้วก็เคเอสลูกนี้ยกไปครับ แล้วก็เอาลูกนี้ไหล แล้วตัดกลับมาลูกนี้เคเอสแล้วก็โยกซ้ายบิดขวาแล้วก็เป็นน้องอลิสลึงแล้วก็บอลมันย้อนหลังแล้วก็ทิ้มมาลูกนี้ใส่ซ้ายหรือเปล่ายังไม่ยิงแล้วก็โก้โอ้โห เอาโผล่บอลอยู่ที่นะหมายเลข8นะเคาะมาคิกกินเข้ามาครับลูกนี้ยกยาวๆมาให้เพื่อนแล้วมาดีแล้วตัดบอลมาได้เคเอสไหลบอลออกมาด้านน้องอลิสลูกนี้จิ้มเข้ากลางมาแล้วก็มาดีแล้วก็ใส่ซ้ายโอ้โหของนั่นเค
แผนเลยครับเข้าแผนเกมรับที่เหนียวแน่น
อยู่ดีๆก็หยุดลุก แล้วก็ เคเอสยิงมาแล้วก็โหยังไม่ได้แล้วก็สับมาแล้วก็ทัด เอาครับไหลกลับมาลูกนี้ไปด้านเคเอสครับอยู่ที่หมายเลข แล้วแปรมาลูกนี้หกทัดไถแล้วก็พุทธิติบอกว่าให้เราต่อไปลูกนี้แล้วก็โยกแล้วก็โยกโยกมาแล้วก็เค เอสโอ้โหใส่ขวาขี้
ออกก่อนป่ะออกไปนู่นแล้วไอ้แม่งหายเจ็บไว้ใช่ไหม
แล้วก็จะพอไป